ภูพอเพียงสวัสดีครับ เขาใหญ่ใกล้แค่เอื้อม เขาใหญ่ปากช่อง เมืองแห่งความสุข เมืองแห่งเรื่องเล่าและตำนาน คาวบอยเมืองไทยครับ โชคชัยบูลกูล คาวบอยเมืองไทย ตำนานฟาร์มโชคชัย กับชีวิต ที่โชคชะตาไม่เคยเข้าข้าง หนึ่งในจุดหมายปลายทางยอดฮิตบนถนนมิตรภาพ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ที่นักท่องเที่ยวนิยมแวะ เที่ยวแวะกิน ต้องนับรวมฟาร์มโชคชัยเข้าไปด้วยครับ แต่กว่าจะสร้างฟาร์มให้ใหญ่โตขนาดนี้ได้ คุณโชคชัยบูลกูลผู้ต่อก่อตั้ง ก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคมาไม่น้อย เขาทำตามความฝัน แม้จะเป็นความฝันในวัยเด็ก แต่คุณโชคชัยมุ่งมั่นกับความฝันที่ใครจะคาดคิดเมื่ออายุ สิบห้า ปี คุณแม่บุญคองส่งเขาไปเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกา จากนั้นโชคชัยก็ได้ขีดเส้นทางเดินให้ตัวเอง เลือกเรียนด้านสัตวบาลที่ Cornell University เพื่อกลับมาทำความฝันให้เป็นจริง พลังของความฝันยิ่งใหญ่เสมอ โครงการภูพอเพียงเขาใหญ่ เราเริ่มต้นจากความฝันเช่นกันครับ ความฝันที่ยิ่งใหญ่ ความฝันที่อยากสร้าง บ้านที่แวดล้อมไปด้วยสวนที่สวยที่สุดครับ บ้านที่แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติ บ้านที่แวดล้อมไปด้วยมิตรภาพและเพื่อนบ้านที่ดี บ้านที่เต็มไปด้วยฝูงสัตว์นานาชนิด บ้านที่เต็มไปด้วยสวนผักปลอดสารพิษ บ้านที่อบอุ่น โครงการภูพอเพียงเขาใหญ่ มีเพียง สาม เฟสเท่านั้นครับ ตอนนี้ที่ดินในโครงการทั้งเฟสที่หนึ่งที่สองที่สาม เหลือเพียง สิบหก แปลงเท่านั้นครับ สนใจเข้ามาเยี่ยมชมโครงการได้ครับ เราเปิดเยี่ยมชมโครงการทุกวัน นัดหมายเยี่ยมชมโครงการได้ที่โทร ศูนย์หกหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้า เก้าแปดเก้าหนึ่ง โครงการภูพอเพียง ขอขอบคุณทุกท่านที่สนใจ ขอขอบคุณครับ